โรงงานน้ำตาลประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ โดยอัตราแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกัน ได้รับทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ คาดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทุกโรงงานเริ่มจ่าย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ โรงงานน้ำตาลหลายแห่งนะครับ ได้ประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ โดยมีอัตราที่แตกต่างกันไป ในเขตพื้นที่ภาคตะวันตกสำรองจ่ายอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อตัน เขตภาคกลางตอนล่างสำรองจ่ายอยู่ที่ ห้าสิบ บาทถึง หกสิบ บาทต่อตัน เขตทางภาคอีสานสำรองจ่ายอยู่ที่ ห้าสิบ บาทและ หกสิบ บาทต่อตัน ในส่วนของเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ชาวไร่อ้อยจะได้รับทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ เมื่อมีข้อสรุปที่ชัดเจนที่รองรับจากกอน คาดว่าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้ จะทราบอย่างแน่นอนว่าชาวไร่แต่ละเขตจะได้รับเงินค่าอ้อยสุดท้ายเท่าไหร่ โรงงานน้ำตาลก็จะทยอยจ่ายเงินเพิ่มเติม และโรงงานน้ำตาลที่ได้สำรองจ่ายแล้ว ก็จะประกาศจ่ายส่วนที่ค้างค้างให้กับชาวไร่ รายได้จากค่าความหวาน ส่วนเพิ่มคำนวณจาก หกเปอร์เซ็นต์ ของค่าอ้อย เช่นค่าอ้อยขั้นสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน รับเงินค่าอ้อยขั้นต้นอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ส่วนต่างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลบ เก้าร้อยยี่สิบ บาทเท่ากับ แปดสิบห้า ให้คำนวณที่ หกเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบห้า บาทต่อตัน จะได้เงินเพิ่มอีก ห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อ หนึ่ง ซี ซี เอส ต่อ หนึ่ง ตัน หากอ้อยหวาน สิบสอง ซี ซี เอส จะเพิ่มอีก สิบจุดสองศูนย์ บาทต่อตัน ในการคำนวณนี้นะครับ มีความจำเป็นและเป็นสิทธิที่พี่น้องชาวไร่อ้อยต้องทราบ ในช่วงรอรับเงิน จึงควรตรวจสอบว่าส่งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ รวมกี่ตัน โรงงานน้ำตาลอยู่ในเขตใด เพราะแต่ละเขตได้ไม่เท่ากัน ค่าความหวานอ้อยเฉลี่ยของตนเองได้เท่าไหร่ หากข้อมูลไม่มีนะครับ ก็สามารถสอบถามจากโรงงานน้ำตาลที่ส่งอ้อยได้ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ